ตั้งให้เลยอ่ะตั้งให้เลยเอาละเออเอาละ คุณดูนี่หน่อย วันนี้เนี่ยบ่อนทุกบ่อนในกรุงเทพโอเคคุณแม่ให้เขาเปิดเขาก็ต้องหากินด่านรีดไถนครบาลมีแปดสิบแปดสน จราจรกลางก็ขึ้นกับบชน รายเดือน หนึ่งแสนบาทต่อการตั้งด่านหนึ่งครั้งนี่คือการกำหนดเลยสกายโดนไป สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วคนเดียววันนั้นยังเจอเกาหลีอีกเมื่อกี้ลืมถามเขายังเห็นนักท่องเที่ยวคนอื่นอีกที่โดน ดังนั้นถ้าผมตั้งสมมติฐานว่าด่านหนึ่งเนี่ยต้องจ่ายแสนหนึ่งถามว่าไอ้เด็กๆอ่ะ จะต้องไปไถอีกเท่าไหร่ แปดสิบแปดสน แสนหนึ่งต่อสามสิบวันก็คือสามล้านสามล้านคูณแปดสิบแปดสน รวมสองร้อยหกสิบสี่ล้าน ต่อเดือน เอาละมาดูทางจราจรจราจรกลางตั้งได้ทั่วกรุงเทพ ตั้งได้ตลอดเวลา อ่ะสมมติละกันว่าแสนหนึ่ง ต่อวัน วันละยี่สิบด่านเพราะอะไรอ้าวเดี๋ยวตั้งที่นู่นตั้งที่นี่ ตั้งไปตั้งมาวันละสองล้านสองล้านคูณสามสิบวันรวมส่งหกสิบล้าน ทั้งหมดส่งเดือนละสามร้อยยี่สิบสี่ล้านโดยประมาณแบ่งทอนกันไปผู้กำกับเท่าไหร่แบ่งทอนกันไปเท่าไหร่นี่เท่าไหร่อัตรารีดไถ ไหนมึงก็เอามาให้กูแล้วก็เอามาใช้หน่อย อัตรารีดไถ <laughs> นะ แอลกอฮอล์ สามหมื่น ตรวจฉี่เจอสีม่วง แสนหนึ่ง ยาเสพติด พบ ยาว สามแสนบ้างห้าแสนบ้าง ตรวจเจออาวุธ ควันดำ บุหรี่ไฟฟ้า นี่คือกระบวนการรีดไถหลังจากที่บ่อน ถูกปิดไป ถามว่า เราจะจัดการเรื่องนี้ได้อย่างไร ถ้าเราไม่ได้คนที่เข้มแข็งอย่างที่คุณพูดคุณปุ้มคุณพูดว่าบชนอาจับบุหรี่ไฟฟ้าอาจะตั้งข้อกล่าวหาหนึ่งห้าเจ็ดอย่างนี้ใช้ไม่ได้ อย่างนี้ไปไม่ไปถึงแก่น แก่นของมันคือคุณจะต้องหาเงินไปส่ง ถ้าคุณตั้งด่านต้องมีด่านละหนึ่งแสนที่จะต้องหามานี่คือแก่น ถ้าคุณไม่ทำอย่างนี้ คุณตั้งด่านไม่ได้ ด่านใหญ่มันไม่ใช่จุดสกัด ปกติผมใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเมืองนาผมไม่เคยเจอ ผมต้องมีพฤติการน่าสงสัย คุณถึงจะมาค้นผมได้นี่ค้นแม้กระทั่งให้ถอดรองเท้า คุณถามดูหน้าตาอย่างไอ้สกายเนี่ย พอเห็นเป็นนักท่องเที่ยวพอเห็นเป็นต่างชาติโอ้โหส้มหล่นเลยครับ เจอคนไทยไปไป ไอ้คนดีเนี่ยมันกลัวด่าน แต่ไอ้คนร้ายเนี่ยแม่งชอบชอบเพราะอะไร กูจ่ายกูก็รอดถูกไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมขอให้ ระดับ นายกลงมาจัดการ ถ้ายังปล่อยอย่างเงี้ยชงไม่เว้นแต่ละวัน และผมก็จำเป็นต้องมาทำทั้งๆที่มันไม่ใช่หน้าที่ผมแต่ผมต้องมาทำ ผู้กำกับ คิด ด่านหนึ่งเท่าไหร่ และผมถามว่าการรีดไถเนี่ย คุณคิดเหรอว่าไอ้สามคนที่สกายพูดมันจะได้อันเอง คิดผิด แม่งต้องมีลงกองกลางก็อย่างที่บอกไง พอด่านมาสิบกว่าคนมันเจอคันนี้ก็กวักเรียกไอ้สามคนนี้ก็มามุงเฮ้ยอะไรมีอะไรอ๋ออยู่หรือฟ้าผิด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 ลงมาเลยลงมาเลยอ่ะลงมาคุย อ้าว ก็ถ้าผิดจริงๆคุณก็ส่งไปเลยค่าปรงค่าปรับอะไรคุณจัดการไปเลยแต่นี่ไม่ใช่ค่าปรับ คุณนั่งขู่เข็นเขาเป็นชั่วโมง แล้วสกายดูดูหน้ามันขู่ง่ายไหมล่ะ มันหน้ามันก็ขู่ง่ายอยู่แล้วถูกไหมถ้ามันไปเจอหน้าแบบอย่างผมมันก็ไม่ขู่ไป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 แต่ถ้าเจออย่างสกายโอ้ยขู่ง่ายตายห่าเลยโอ้ยมึงบุหรี่ไฟฟ้าแย่แล้วมึงโดนโคตรคุกเลยสองปี ดังนั้นผมอยากให้สังคมไทยตื่นตัวกับเรื่องการคอร์รัปชันการโกงกิน เพราะหลังๆที่คุณสังเกตได้เพราะนายกปล่อย นายกปล่อยมากเกินไป เลยมีปัญหาเรื่องคอร์รัปชันมากมายใช่ไหมครับ กรมอุทยานใช่ไหมครับ การรีดไถการจ่ายเงินกระบวนการทั้งหมดเนี่ยผมยังพูดไม่จบนะแต่วันนี้ผมเปิดพยานเพื่อให้คุณเห็นความตั้งใจของผม จริงๆผมต้องเอาเงินเนี่ยสองหมื่นเจ็ดพันมาคืนเขาแม้ว่าเขาไม่เอา ก็ต้องคืนเขาเพราะไอเนี่ยมันไม่ใช่ค่าปรับเขาก็บอกแล้วค่าปรับมันก็ต้องมีใบเสร็จเขาก็รู้ ดังนั้นเอา สองหมื่นเจ็ดพัน บวกด้วยไอ้เงินที่ผมออกค่าตั๋วกับค่าโรงแรมค่าที่พักค่าคุ้มครองเขาเอาไปคืนเขาซะและกล่าวคำขอโทษ ต่อ คนนักท่องเที่ยวเพราะไม่งั้นน่ะ คุณบอกว่าคุณเป็นเปิดเป็นประเทศท่องเที่ยวแล้วคนมาเที่ยวคุณน่ะคุณทำแบบนี้พูดง่ายๆว่าคุณเป็นเจ้าของบ้านแต่คุณทำแขกของคุณแบบนี้หรือ ขณะเดียวกันแขกของคุณเนี่ยใจดีแค่ไหน เขาไม่กล่าวร้ายเขาไม่เหมือนผม ผมรู้ว่าผบชนเนี่ยเขาเกลียดผม เขาเกลียดผมเพราะอะไรรู้ไหม เพราะผมรู้ทัน เพราะผมรู้ทันไง เอาละ เกรดก็ให้ไปแล้ว คุณอยากจะถามอะไรผมอีกเรื่องนี้ควรจะจบได้ ผมโทรหาผบตรเด่น ผบพยานผมมาเรียบร้อยแล้ว ผบส่งตำรวจมานะ และสอบปากคำเขาดีๆอย่าไปชี้นำเขาว่าเขาเป็นผู้ให้สินบน เวรกรรมบาปกรรมตาย จะไปทำงั้นไม่ได้ เขาถูกบีบคั้น เขาก็จำเป็นต้องให้เขาไม่ให้ก็จะเอาตัวเข้าไปไปขังไปอะไรอย่างนี้นักท่องเที่ยวที่ไหนคุณนึกถึงใจเขาใจเราสิครับถ้าคุณไปประเทศบ้านเขาเนี่ยคุณก็คิดเออจากจบจบไปอย่างที่เขาบอก ดังนั้นควรเอ่ยคำขอโทษอย่างเป็นทางการนำเงินคืนเขาเขาไม่ต้องการเงินมากกว่านั้นเมื่อวานนี้เขาบอกผมแล้วแต่เพียงแต่ว่าเขาอยู่หน้าคุณเขาก็เป็นแขกอะเขาก็ไม่อยากจะแบบว่าไปเอาอะไรถูกไหมล่ะครับเขาเป็นแขกที่มีมารยาทอะ ดังนั้น เรื่องนี้จบได้ ว่าตำรวจผิดแน่นอน ทีนี้ตำรวจผิดคุณเล่นแค่หัวหน้าด่านเหรอโอเคหัวหน้าด่านอาจจะไม่รู้จริงนะอ่าหัวหน้าด่านเขาไม่ได้มานั่งดูด้วยโอเคแต่ถามว่าคุณบกพร่อง คุณบกพร่องแน่นอนผู้กำกับบกพร่องแน่นอน ระบบการตั้งด่าน ควรยกเลิก ใครวะ มีอะไร มีอะไรฮะ ระบบการตั้งด่านควรยกเลิก ยิ่งคุณตั้งด่านเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าคุณไม่ได้จากบ่อนไงคุณก็ไปเอาจากด่าน สามร้อยกว่าล้าน ผมถามว่าคุณทำอย่างเงี้ยใครเดือดร้อนประชาชนคนเดือดร้อน คุณจะตามจับผู้ร้ายคุณจับไปสิครับ คุณตามจะจับอะไรคุณจับไปแต่นี่คุณตั้งด่านเพื่อรีดไถชาวบ้าน คนดีๆเขากลัว ผู้ร้ายเขาไม่กลัวหรอกครับ เพราะเขารู้ว่าเขาจ่ายตังค์แล้วเขารอด นักท่องเที่ยวคุณจับเขาไม่ได้คุณดูเขาไม่ได้เขาเป็นแขก เขาทำผิดไม่มากเช่นบุหรี่ไฟฟ้าคุณก็รู้แล้วมันผิดจริงแต่คุณปล่อยเขาขายคุณอารมณ์อร่วยเขาสิเพราะเขาเป็นแขก อย่างยกตัวอย่างผมไปสิงคโปร์ผมไปเดินแล้วทิ้งบุหรี่ สิงคโปร์จับ แต่เขาเห็นคุณ เป็นชาวต่างชาติเขาก็เตือนคุณครั้งหนึ่ง บันทึกชื่อไว้บันทึกพาสปอร์ตไว้เข้าในระบบเตือนคุณไว้นะเขาไม่ปรับคุณเพราะคุณเป็นแขก นี่คือระบบของ civilization คือประเทศที่เขาเจริญแล้วแต่คุณไม่ใช่ไปขู่เขาไปเอาเงินจากเขา คดีนี้จบ เพราะผมมีพยาน พยานกำลังให้การ และต้องจัดการตำรวจไม่ใช่เฉพาะสามคนนี้นะครับอย่าไปจัดการเฉพาะสิบตำรวจนะดาบตำรวจเพราะเด็กๆพวกนี้มันหาเงินส่งนาย นี่คือระบบตำรวจไทย คุณอย่าบอกนะครับว่าไอ้พวกด่านเนี่ยมันเอากันเองเป็นไปไม่ได้หรือไอ้สามคนนี้เก็บเงินใส่กระเป๋าเองเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
คุณชูวิทย์ครับ การทำความผิดของข้าราชการแต่ละครั้งเนี่ยทุกครั้งก็จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวน
คุณตั้งไปทำไมคณะกรรมการ
จะมีการขับเคลื่อนเรียกร้องไหมครับว่าควรออกจากราชการเลยทันที
คุณควรจะออกจากราชการไว้ก่อนเลยเพราะการที่คุณยังอยู่เนี่ย ดูด้วยการย้าย มันทำให้คุณมีพยานยุ่งเหยิงคุณก็ยังรู้จักคุณก็ยังอะไรคุณควรจะตัดออกไปก่อนใครทำผิดพักไปก่อนเลยแต่นายกเนี่ย ใช้วิธีการแบบทหาร ไม่รับรู้พวกมึงจัดการกันไปเออมีเรื่องมึงก็จัดการกันไปอ่าอ่าเรามีทั้งคนดีคนไม่ดีนะเราต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายก็พูดอย่างนี้แหละประเทศมันถึงย่ำอยู่กับที่ ถ้าคุณให้ผมสิ มึงมีปัญหาใช่ไหมเขาบอกร้องมามึงหยุดไปก่อนเลยมึงพักไปก่อนกูสอบกูสอบสามวันกูก็รู้แล้วนี่ขนาดผมไม่ได้มีอำนาจวาสนาผมยังเรียกสกายมาเป็นพยานได้เลย ผมถามว่าคุณมีปัญญาไหม ตำรวจจะบินไปเหรอบินไปไหนบินไปไต้หวันบินไปสิงคโปร์ไม่คงพูดกับคุณหรอก ผมเชิญมาถึงที่นี่ทำไมผมทำได้ทั้งที่ผมไม่มียศไม่มีตำแหน่ง แล้วให้เขามาพูดกับคุณให้คุณสัมภาษณ์เขา
แต่เมื่อวานมีข่าวบอกว่าตำรวจจะบินไปที่สิงคโปร์นะครับ
บินไปแล้วจะเจออะไร เขาไม่ให้การก็ได้เพราะอะไรเขาไม่ไว้ใจ แต่เขามาหาผม ผมบอกว่าสกาย I am your friend
วันนี้ตำรวจกำลังจะทำอะไรกันอยู่ครับกำลังทำอะไรอยู่
นะ
วันนี้ตำรวจ
ตำรวจก็ต้องสอบสวนลงสำนวนเออถามหาอยู่แล้วนะ
หมายถึงว่าหมายถึงว่าวันนี้ตำรวจกำลังทำอะไรกันอยู่
ตำรวจกำลังทำหาอะไรกันอยู่เออถามอย่างนี้เลยตำรวจแม่งทำหาอะไรกันอยู่ มองแต่วิ่งเต้นมึง ทำไมอ่ามัวแต่พนันออนไลน์ใครกิน ผมจะแฉให้หมด แล้วไม่ต้องมาเคลียร์กับผมนะมึงไปทำบุญซะเลย สอง น้ำมันเถื่อน ใครทำ ที่ระยองปากน้ำกระแสต้องเคลียร์กับปอที่ห้า เขาคือใครบนเขาสัตหีบ อย่ามาเคลียร์ผม พังกันให้หมด ถ้าจะเล่นบทผมเนี่ย ถ้าไม่แข็งจริง เหลว เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่ผมจะมาเนี่ยพูดเนี่ยทุกๆอย่างมีคนเกี่ยวข้องมีเจ้าหน้าที่รัฐได้หมด